900A หมดแล้วนะแม่นะ 900A หมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเปิดตัว GOLSE-W05 ให้ก่อน นะคะลูกค้างาน 90 โลนะอันนี้แจ็คเก็ตกันหนาวผู้ใหญ่
ไม่มีของ
ตัวนี้ราคา2,900 บาท
2,900 นะคะ ราคาเบาๆแม่ 2,900 แจ็คเก็ตกันหนาวผู้ใหญ่ จะมีรุ่นเนี้ยป้ายโกดราคาเบา แล้วก็ของฟูจิ FJ112 จะอยู่ที่ 3,500 เนาะลูกค้า 2 รุ่น 2 รุ่นนะลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตกันหนาวมา อันนี้งานญี่ปุ่น ว้าว แม่แงะมาตัวแรกโคลัมเบียเลยนะคะไม่ได้หนามากพลอยว่าตัวเนี้ยน่าขายเพราะว่าบางทีพี่ๆจะกลัวแบบบุนวมหรือติด fur อะไรอลังการแล้วแบบต้องไปเมืองนอกอย่างเดียว รุ่นนี้จะมีทั้งหนาทั้งบางผสมด้วยนะคะ FJ13 มีอยู่ค่ะพี่ออเดอร์ได้เลยออเดอร์ได้เลย ตอนนี้รอบส่งออกต่างจังหวัดวันจันทร์นะคะ ลูกค้าหรือว่าจะมาเอาด่วนๆหน้าร้านก็ได้ วันนี้พลอยให้น้องแขวนตัวสเวตเตอร์ไว้หน้าร้านอยู่นะลูกค้า ทั้งของเกาหลี YC แล้วก็ KWE
น้องไม่เก็บตะกร้า
เลยนะคะโยนมาเลย
ตะกร้าอยู่
<laughs> โยนมาข้างหน้าได้เลยนี่ feel แบบ อันนี้ก็กึ่งๆเหมือนแบบขนเป็ดเบาๆนะ เป็น feel พวก mountain เลยลูกค้า ปีนเขาเดินป่าไปหนาวลุยหิมะ พอได้นะพอได้ลุ้นได้ค่ะ
ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ค่ะ อุ๊ย
เลอะนิดหน่อยแต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่
ป้ายทอมมี่ปะอุ๊ยแรงมากแม่ทอมมี่ อันนี้อาจจะต้องทำ clean นิดนึง clean นิดนึง clean นิดนึง half zip ลูกค้า 2,900 พี่ ดูก่อนนะ ดูก่อนดูก่อนนะคะ แนวแจ็คเก็ตใส่ขุยอันนี้มันเป็นกำมะหยี่นะแม่มันสะท้อนไฟมากเลย <laughs> แต่ว่าดำสนิทดำสนิทลูกค้าดำสนิท เป็นแนวแบบผ้าล่มแจ็คเก็ตกันหนาวใส่คลุมได้นะคะ อย่างเงี้ย ส่งฝากหนูตีฟูได้นะลูกค้าตีฟูอ่ะผ้าด้านนอกมันอาจจะไม่ได้เรียบ100%แต่ว่าพวกงานบุใยข้างใน พวกนวมข้างในนุ่นข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะฟูมากเลยลูกค้า มันจะฟูเลยสวยเลย แล้วแม่ก็ค่อยไปรีดไอ้น้ำเก็บ ให้มันเรียบอีกทีนึงอย่างเงี้ยได้นะลูกค้านะ อ่ะตัวบางตัวบาง อันนี้รุ่น 2,900 นะ ลูกค้า มีอยู่รุ่น 2,900 อันนี้ล็อตมาเพิ่งมาใหม่เลยค่ะ พี่ๆ ใครหางานแจ็คเก็ตกันหนาวเอารุ่นนี้ไปได้ ไม่ได้หนาวมาก อุ๊ยอันนี้ของ First Down นะคะ
เปิดดาว ครับ
First Down ค่ะแม่ First Down ถ้าตีงานพวกแจ็คเก็ตกันหนาว 90 โลแบบนี้หนูจะตีให้อยู่จำนวนนะ ประมาณ100 120 150 ตัวประมาณนี้ลูกค้า แล้วแต่หนาแล้วแต่บางเยอะนะ งานอลังก็มีอุ้ยนี่สวยแป๊บนึงนะคะของโปโลคลับค่ะโปโลเบเวอริงฮิลด้วย
โอ้ค่ะ
อันนี้ต้องไปแบบว่าเนี่ยแม่ถ้าส่งหนูตีฟูไอ้พวกเนี้ยมันจะฟูเลย แม่จะไม่ต้องมาแบบแบนๆอย่างนี้เลยนะ เวลานั้นอบตีฟูลูกค้าพลอยแนะนำนะคะ ไปอบเองก็ได้ อบตีฟูลมร้อนสักรอบนึงให้มันฟู ให้ใยข้างในมันฟูลูกค้า แล้วมันจะนุ่มสวยอลังการเลยอุ้ยสวย แจ็คยีน เอาลูกนี้ส่งฟรีมีใครอยากได้ไหม 2,900 ค่ะลูกค้า ขนเป็ดมีไหมพี่ชนะพาขนเป็ดไม่มีเลยแม่ ขนเป็ดหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่าถ้าอยากได้แนวแบบบุนวมอะไรอย่างเงี้ยยังพอมีอยู่นะคะ บุนวมพวกเสื้อโค้ท 319A เนาะแล้วก็พวก น่าจะเหลือแต่รุ่นนี้แล้วเนาะพวกแนวบุนวมน่าจะเหลือแค่รุ่นเดียวเลยพี่นะคะพี่ธีระมา รหัส CF ก้อนรีวิวครับ
รหัส CF ก็รีวิวกอไก่07ครับ
กอไก่07ค่ะพี่เอาก้อนนี้ส่งฟรีไปกอไก่07ค่ะ
อาดิดาสค่ะ
รับลูกใหม่ พี่ธีระบอกรับครับ
ดาร์ทมีแม่ นะคะก07มาได้เลยค่ะพี่ธีระใครเอาก้อนรีวิวนะแม่นะพี่ธีระพิมพ์ก07มาได้เลย Adidas ค่ะแล้วก็ลูกใหม่ราคา 2,900 นะ ลูกใหม่ 2,900 ไม่รวมค่าจัดส่งถ้างาน 90 โลค่าส่ง
ลูกรีวิวโซเอาครับพี่ธีระ
โอเคลูกรีวิวขอบคุณมากค่ะพี่ธีระขอบคุณมากค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่าส่งค่า90โลอ่ะไม่เกิน เดี๋ยวนะอุ้ยมีคอซ่าแบนพอจะนึก rate 90โลก่อน <laughs> จำได้แต่ rate 100โลถ้าค่าส่ง100โลอ่ะภาคกลางก็430อ่ะแม่90โลก็จะไม่เกินนี้นะคะภาคอีสานภาคเหนือก็ประมาณ530ไม่เกินนี้นะคะลูกค้าขานั่งจริงมันจะอยู่แค่ประมาณ400 500ต้นๆเนาะประมาณนี้ลูกค้างาน90โลนะคะพี่สาวไปลุ้นขนเป็ดจากตรงนี้ได้นะเพราะว่าทั้ง FJ112 ทั้งตัวโค้ดตัวเนี้ยมันลุ้นขนเป็ดได้นะเนี่ยนิ่มๆอย่างเงี้ย ลูกค้านมนวมนิ่มๆสไตล์ bomber อย่างเงี้ยอุ้ยสวยนะอุ้ยอันนี้สวยแม่อันนี้เป็น feel แบบ bomber ไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีได้เลยของไอ้นี่นะ GRL งานญี่ปุ่น ลูกค้าลูกละ 2,900 สนใจเอาก้อนใหม่กอไก่08ได้เลยนะคะกอไก่08ได้เลยแม่นาทีนี้งานหนาวคือติดร้านด่วนๆเลยเพราะว่าอากาศเริ่มลงเรื่อยๆแล้วนะ
นี่ตัวนี้น่ารักมาก
เนี่ยตัวนี้เฟียจัด
โอ้พลอยไปจีนมาล่าสุดอะแม่เช็คอุณหภูมิเขาก็ว่าประมาณ27 28เนาะพอไปถึงเอาจริงอยู่ดีๆอากาศมัน dump ลงมาเลยพอไปถึงเขาอากาศอยู่ดีมัน dump ลงมาอยู่22อะแม่เกือบขีด <laughs> แล้วหนูไม่ได้พกงานแจ็คเก็ตกันหนาวไปเลยสักตัวเดียวนะลูกค้าอะไรก็เกิดขึ้นได้แม่วันดีคืนดีอยากจะหนาวลงมาก็หนาวเลยพี่สาวติดร้านไว้ได้ตัวนี้ไม่ได้หนามากทุกตัวนะคะลูกค้าใส่กันหนาวแบบออกกักด้วยได้เลย 2,900 ราคาดีมาก ราคาดีมากอุ้ยอันนี้จริงๆจะเป็นแบบ feel แบบ อุ่นๆข้างในด้วยนะ ชายหญิงผสมค่ะชายหญิงผสมนะคะรับก้อนใหม่ก08หรือแคปไลฟ์สดได้อันนี้คืองาน GOAT W05 นะคะรุ่นนี้กับ FJ 112ต่างกันยังไงพลอยว่าตัว112อ่ะแม่แอบติดบางกว่าติดบางเยอะกว่านะติดบางเยอะกว่าแล้วก็ คือถ้า
พี่วัดเดี๋ยวแล้ว
FJ อ่ะจะติดตัวบาง
ถามก่อน
ติดตัวบางมากกว่านะลูกค้า
พี่วัดเปิดยังไปเจอ
แล้วก็ส่วนใหญ่บางคนถ้าลุ้นแบบลุ้นงานวินเทจลุ้นอะไรเงี้ยบางคนก็ชอบเปิดฟูจิมากกว่านะคะแล้วแต่ชอบอ่ะแล้วแต่ชอบเพราะจริงๆยังไงก็ลุ้นทั้งคู่เลยนะ
เนี่ยมาแล้ว
บางลูกก็ออกแบบเหมือนกันเลย <laughs> บางลูกออกเหมือนกันเลยไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเพราะว่าจริงๆก็เป็นสเปคงานรวมมาทั้งคู่เลยอุ้ยสวยสวยนะ bomber 2,900 อยากลอง test ทั้ง2รุ่นได้นะ FJ 3,500 แล้วก็ Ghost รุ่นนี้อยู่ที่ 2,900 ค่ะลูกค้ากางเกงยีนชายมีไหมยีนชายตอนนี้หนูว่า หนูเหลือเราเหลือตัวไหนบ้างลูกยีนชาย
เช็คให้นะครับ
เดี๋ยวเช็คให้นะคะพี่เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวถ้าบ่ายพอได้อยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูเอา112มาเปิดให้ด้วยพี่ นะเดี๋ยวเอามาเปิดเทียบกันให้
เอา 112มาแล้วนะ
อ๋อ12มาแล้วโอเคเดี๋ยวเปิดทั้งคู่เลยเดี๋ยวเปิดทั้งคู่เลยแม่แล้วแต่ชอบเลยชอบฟูจิชอบโกด
อ่ามีเสื้อเชิ้ตมีเป็นเสื้อเชิ้ตครับพี่พลอย
กางเกงยีน
นี่ตัวนี้สวยว่ะ
อ๋อครับ
ถามหากางเกงยีน
เนี่ยบางทีตัวนี้สวย
มันบอกมีเสื้อเชิ้ตครับพี่ <laughs> โอ๊ยตายแล้ว
มีกาง มีกางเกงยีนชายแฟชั่นเวียดนามครับพี่ นอกนั้นเหลือหนึ่งกระสอบหมดเลย
สโลว์จังวะ
มันน่าจะมีรหัสอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เข้าไปดู เพราะว่า
นอกนั้นเหลือหนึ่งกระสอบหมดเลย
เดี๋ยวดูก่อนหนูกดตรงนี้กดให้มันมีจำนวนขึ้นมา อีกกดอีกรอบนึง
ไม่รู้หรอ
ยีนชายจะเหลือเป็นงาน PD ค่ะพี่ นะงานกางเกงยีนชายตอนนี้เหลือแต่งาน
อ๋อเจ็บ
PD
นอน
แม่งาน PD งานจีนนะคะลูกค้าเป็นรุ่นเกรด
คุยกับใครวะ
เวียดนามจะเหลือแต่รุ่นนั้นเลยลูกค้า
ที่ สื่อใจกัน
ทักขอดูรีวิวได้นะ เสื้อ fur มีไหมพี่ดีจังตอนนี้เอ้ยใช่ไหม ไม่ใช่พี่ดีจัง เสื้อ fur ตอนนี้ของหมดลูกค้าหมดชั่วคราว รองานญี่ปุ่นปลายเดือนนี้รองานแพนด้าประมาณ2อาทิตย์ลูกค้าประมาณ 1-2 อาทิตย์แพนด้าจะมาเติมเพิ่มค่ะแม่เราก็โรงงานใหม่ที่หนูไปอ่ะ มี fur เยอะมากมีเบสบอลเยอะมากนะคะชามัวคือมีทุกอย่างที่ลูกค้า อยากได้เลยนะคะแต่ว่าหนูอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าตู้จะมาทันช่วงสิ้นเดือนนี้ไหมอยากให้ได้มาทันมากๆเลยลูกค้า นะคะรอกัน
ยังเหลืออีกเยอะเลย
หนักมากลูกค้าจ๋า มีเสื้อแขนยาวฮูดบ้างไหมมีค่ะพี่แขนยาวฮูดนะมีงานเกาหลีกับงานญี่ปุ่นค่ะพี่ตอนนี้ถ้าเหลือจะเหลือแค่2รุ่นเลยแพนด้างานจีน แล้วก็พวกป้าย KR ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยลูกค้าหมดเลยแจ็คเก็ตค่ะพี่ตัวนี้แจ็คเก็ตนะ90กิโลแจ็คเก็ตรวมค่ะ รวมเลยเห็นไหมทั้งหนาบางผ้าล่มผ้าหนังกลับแบบนี้ชามัวเนาะนะคะบางตัวบุหนาบางตัวแต่ง fur นี่เป็น feel parka อันนี้จะเหมือนจะไซส์เด็กนะเนี่ย140ไซส์140หรือผู้ใหญ่ตัวเล็กใส่ได้ feel parka แบบนี้ cotton parka บุข้างในไม่บุข้างใน
Uniqlo ค่ะ
นะคะแล้วก็เนี่ยขนเป็ด Uniqlo ออกด้วย 2,900 นะคะ หาแบรนด์ก่อนวิแต่นี้มันเป็นไซส์เล็กอะแม่ไซส์เล็กไซส์เด็กนิดนึงนะติดไปบ้างติดไปบ้างแต่ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆอะใส่ได้ <laughs> ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆใส่ได้ลูกค้าขนเป็ด Uniqlo ลุ้นได้เผื่อใครไปแจ็คพอตเจอเป็นงานผู้ใหญ่เจอตัวใหญ่ๆเจอ 3-4 ตัวในกระสอบไปลุ้นได้เลยอันนี้ 2,900 ลูกรีวิวไปแล้วเนาะ
ใช่
ก้อนใหม่มีนะคะพี่สาวแคปไลฟ์สดไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็ไปสั่งกับน้องหลังบ้านได้หรือถ้าใครอยากจะ F เลยนะคะระบบสรุปยอดให้เลยนะแม่กไก่08ค่ะพิมพ์ก08ได้เลยตัวนี้ที่พลอยโชว์อยู่ราคา 2,900 จะได้90โลนะคะพี่90โลนะ90โล ไปลุ้นได้อันนี้ขายติดร้านตัวละ 100ก็ได้นะ
น่าจะนัวอยู่
ขายติดร้านตัวละ100ได้เลยแม่ วันนี้มาลัวงานหนาวให้ก่อนเลยสะดุ้งหนาวแล้วแม่เมื่อเช้าก็วาบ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 อยู่นะคะลมเย็นๆช่วงนี้หนีเที่ยวกันเยอะแม่เขาขึ้นเริ่มขึ้นเที่ยวกันแล้วเนาะตอนนี้เที่ยวเหนือเที่ยวเขาเที่ยวดอยนะคะรอ fur ได้เลยค่ะพี่รอนะแพนด้าน่าจะอีกประมาณ2อาทิตย์ตอนนี้เร่งตู้เขาหนักๆเลยลูกค้าปลายเดือนนี้จนถึงช่วงต้นเดือนหน้าตู้น่าจะเข้าแบบ unlimited เลย unlimited เลยนะ unlimit เลยตู้เพราะว่าแพนด้าจะรัวมาอยู่ประมาณ7ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะพี่รอได้เลยต้องได้แล้วจังหวะนี้นะคะเอ้ยอันนี้สวยนะอันนี้จะเป็น feel แบบแจ็คเก็ตกระดุมหน้านิดนึง นะคะของแบรนด์ไหมเดี๋ยวพลอยดูก่อนอะ
Uniqlo
ยูนิแม่ ยูนิได้ตีให้ประมาณ120ตัวถึง150ตัวบวกลบนะลูกค้าแล้วแต่ว่าแม่ได้ตัวหนาตัวบางตัวใหญ่ตัวเล็กมากน้อย นะคะคร่าวๆประมาณนี้อันนี้หนูมีอยู่แค่100 กว่าๆรอดู112ได้เลยแม่เดี๋ยวหนูเอา112มาต่อให้เลยพี่สาวจะได้แบบลองดูว่าเอ้ยชอบรุ่นไหนกว่ากันเนาะคะรวมพอๆกันเลยลูกค้ามีมา standby ให้หนาวนี้2รหัสนี้แหละเพราะว่าไม่เหลืออะไรเลย1212ก็เหลือเศษอยู่แค่ประมาณ20ลูกนะคะอุ้ยนี่สวยนะอันนี้ก็เป็นนวมๆแอบเทใจให้สไตล์นวมๆนิดนึงเพราะว่าเผื่อใครแบบอยากไปเมืองนอกเมืองหนาวติดลบอยากไปลุยหิมะเนาะหางานบุนวมตอนนี้บุนวมก็หายากแม่บุนวมหมดเหมือนกันนะคะบุนวม bomber สวยๆ หมดเกลี้ยงเลยลูกค้า <laughs> งานตอนนี้มีอะไรอยู่หนูงัดออกมาให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยนะ แล้วก็อย่างอันเนี้ยโกดอ่ะก็เป็นงานที่หนูไปสั่งด่วนกันมาเลยสั่งด่วนจากโรงงานมาเลยด่วนๆ FJ12 โกด W05 นะคะเอามาราคาเบาๆนะคะอุ้ยข้างหลัง
ของเอิร์ธค่ะ
ของเอิร์ธค่ะแม่
เออครับ
แจ็คเก็ต parka แบบนี้นะพวก parka cotton feel เหมือนแบบ army เดินป่านิดนึงนะคะอันไหนนี้จะเป็นของผู้หญิงแบรนด์เอิร์ธนะคะลูกค้าน่าจะถอดพลอยว่าน่าจะถอด fur ได้นะอ่ะถอดตัวในได้ลูกค้าอันนี้ถอดตัวในได้ด้วย ขอดูตัวนี้เลยได้ไหมมิซูโน่น่าจะสวยอุ้ยนี่ ลูกค้ามิซูโน่ ออกผู้ชายออกผู้หญิงคะเลยนะแม่นะอ่ะเดี๋ยวหนูไปต่อ FJ ให้เลยนะลูกค้าใครอยากรู้ต่างกันประมาณไหนแม่เอาไปลองเปิด test คนละลูกก็ได้นะอย่างละลูกอย่างละลูก FJ ลูกหนึ่งโกดลูกหนึ่งได้เลยได้เลย ป่ะนี่แต่ง fur ปะตัวไหนแต่ง fur วะเมื่อกี้นี้นี่อลัง กักมีแจ็คเก็ตมีนะคะตำหนิถ้าจะเจออะไรหนูว่าน่าจะเป็นพวกแนวแบบหัวซิปกระดุมเว้ยนี้ของทอมมี่เลิศมากลูกนี้ 2,900 นะคะนี่อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อโค้ท fur อลังอลัง300 500ได้ fur อลังอลังแบบนี้ลูกค้า แยกราคาขายได้เลยนะคะแยกได้เลยตอนนี้ไหมพรมลูกค้าไหมพรมถ้าเอาได้จะเป็นรุ่นญี่ปุ่นนะคะ 902A โกด899 ได้นะคะราคา 2,900 กับ 2,500 ราคาไม่แรงเล่นให้ทั้งคู่เลย นะคะ นี่พูม่า นี่โคตรสวย ว้าวว้าวว้าว ประมาณอุ้ยบุคคลไอ้ชามัวสวย นะประมาณ120 ถึง 150 นะลูกค้า
อินเดียค่ะ
ประมาณนี้ 2,900 อันนี้GOLSE-W05 นะคะ งานญี่ปุ่นลูกค้าแจ็คเก็ตญี่ปุ่น แจ็คเก็ตญี่ปุ่นแบบรวมๆแขวนติดร้านตัวละร้อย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 ได้เลย ตัวไหนแบรนด์เมื่อกี้แบบโคลัมเบียหรืออะไรเงี้ยก็ ทำราคาได้